การประปาส่วนภูมิภาคได้มีการเปิดสถานีน้ำดื่มสะอาด mini station น้ำประปาดื่มได้บริการให้กับประชาชนชาวจังหวัดระยองในราคาประหยัดนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน โดยช่วงแรกนี้จะจ่ายน้ำให้ฟรีไปจนถึงปลายปีเลยค่ะ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยพลอากาศตรีนิพนธ์โพเจริญกรรมการการประปาส่วนภูมิภาคได้ร่วมกันเปิดสถานีบริการน้ำดื่มสะอาด mini station น้ำประปาดื่มได้แก่ประชาชนชาวจังหวัดระยองจุดสถานีจ่ายน้ำมาบตาพุดหนึ่งตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดระยองตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองพร้อมทดลองดื่มน้ำที่สถานีจ่ายน้ำดังกล่าวและให้บริการจ่ายน้ำแก่ประชาชนด้วยท่ามกลางสักขีพยานส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งนี้โครงการน้ำดื่มสะอาดดังกล่าวเป็นความมุ่งมั่นของการประปาส่วนภูมิภาคในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนผ่านการให้บริการน้ำประปาที่ได้มาตรฐานซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประปาส่วนภูมิภาคได้มีการติดตั้งมิเตอร์ mini station แล้ว สิบ แห่งในพื้นที่สำคัญก็ได้แก่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านฉางจังหวัดระยองสาขาพระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีทุ่งสงสตูลน้ำพองบึงกาฬบุรีรัมย์นางรองและอุทัยธานีโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยคือระบบ Reverse Osmosis หรือว่า อาร์ โอ นะคะและการฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตด้วยกำลังการผลิตน้ำดื่มคุณภาพสูงถึง สองพัน ลิตรต่อชั่วโมงและเพื่อเป็นการสานต่อนโยบายน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เข้าถึงประชาชนในวงกว้างยิ่งขึ้นและเตรียมขยายโครงการน้ำประปาดื่มได้และตู้น้ำดื่มฟรีให้ครอบคลุมทุกสาขาทั่วประเทศด้วยค่ะ